สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับ ผมมีสลัดโรลนะฮะมาชวนผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้เป็นเมนูสุขภาพนะครับผม
กรีนหน่อย
อ่าฮะ
กินตำกินยำบ่อยแล้ว
เออฮะ
กินผักกันบ้างวันนี้
อือฮึ <laughs> มาลุยกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าน้ำสลัดจะอร่อยหรือเปล่านะครับ
ชิมก่อนสิต้องชิมก่อน
นี่ 3กระปุกเลยนะน้ำสลัดอ่ะ ชิมก่อนนะครับ
เจ็บด้วยล่ะ
โอเค อร่อย ใช้ได้ แต่พี่ชอบ
สายแบบ สายผักเลยวะเนี่ย
สลัดงา
มันหอมงาไง
เรามาใกล้
รู้สึกเหมือนจะหุ่นดีผอมเลยอ่ะ กินไปคำเดียวอ่ะ
ปกติเราก็กินผักอยู่แล้ว
ใช่ กินเยอะด้วย
แต่วันนี้หากินไม่ได้ ไม่รู้กินอะไรคุณผู้ชม
อันนี้เลย
กินผัก ทำตัวให้เป็นประโยชน์ทำตัวให้เป็นตัวอย่างให้ดีหน่อย
กินผักเนี่ยนะ
อ่ะ
เยาวชนจะได้ทำตาม
ผักมีประโยชน์มากมาย
มันกรอบจริงๆกรอบเลย Butterhead ก็บอกว่าสลัดอันเนี้ยกลิ่นจะหอมเหมือนเนย
นะ
จริงไหม พี่ยังได้กลิ่นเหมือนเนยไหม อันนี้ครูบอกมานะ
แล้วผมอะ เห็นผมแล้วตอนนี้ นี่
อ้าว
ยาวมากเลย
อ้าว โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่รู้ผมใคร
ผมไม่ค้าเลยเนี่ย
ขอให้เป็นผมอย่าไปเต้นอย่างอื่นแล้วกัน เขาเต้นอย่างอื่นแย่
ยาวเลยเลย
นะ
ยาวเลยเลย อะไรเด้อ จุ่มน้ำสลัดเยอะจัง
จุ่มหน่อยไปล้ำเนาะ
น้ำสลัดนี่สำหรับคนที่กินผักไม่เก่ง
ใช่
เราจุ่มเยอะเรากินผักเก่งแล้วก็จุ่มน้อยๆ นี่ผมจุ่มแค่นิดเดียวเห็นไหมเดี๋ยวได้ผักผักมันอร่อยอยู่แล้ว
นะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
กะหล่ำเขียว กะหล่ำม่วง
ไม่เกี่ยวกันเลย
กะหล่ำม่วง สองอันเลย
ติดกันนะ
ปากใหญ่อยู่แล้ว
มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟัง
ใช่
ตอนเรียนอยู่อ่ะผมเคยซื้อเนี่ยไปจีบสาว แล้วแต่ว่าจีบไม่ติดเขานั่งอยู่ห้องคอมเขามองเราบ่อย
อืม
เขาชอบเราปะวะ
อืม
ลองซื้อไปจีบดูเขาก็รับนะตอนแรกขอเฟซแต่เขาก็ให้ แต่ว่ารักไปคุยอ่ะ
คนนั้นนะที่ พม่านะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ แต่พอรักไปคุยอ่ะเขาไม่ตอบ
อืม
เขายิงไปเลย
นั่นไง
แล้วตอนนั้นผมเถื่อนด้วยไงไว้หนวดยาวๆ
อืม แต่ได้เลย สาวพม่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้คนนึง
ที่พาไปดูหนังอ่ะ
ก็จะทิ้งอยู่แล้วนะ
โอ้โน่นเขาทิ้งเลยคุณผู้ชมเขามาเจอทีเดียวเขาทิ้งเลย
ผมเนี่ยทิ้ง
ไม่อ่ะ เอาลูกน้องเราไม่กินเนี่ยผักอ่ะ
ไม่กินหรอก
ฮะ
เมื่อกี้เอาให้ไปชิ้นหนึ่ง แอบกินแต่ปูอัด นอกนั้นทิ้งหมดเลย
ผักนี่ เด็กๆต้องกินผัก ถ้าตอนเด็กไม่หัดกินผักนะโตมาก็ไม่กิน
ใช่ แล้วตอนเด็กๆผมไม่ชอบกินพวกผักทอดมากกว่า ผักทอดผักต้มยายชอบทำให้กินแต่ตอนเด็กไม่กินผักแบบผักดิบอย่างเงี้ย
อืม
มาถ่ายคลิปนี่แหละกินผักดิบบ่อย
ตอนนี้โตแล้วเหรอ
โตแล้ว ยิ้มนิดหน่อยน้ำสลัดจะหมดอยู่แล้วนะ
มีตั้ง3กระปุก กลัวอะไรอ่ะนู่นอีกกับ2กระปุกอ่ะ เห็นไหมลมเย็นมาแล้ว
เริ่มหนาวแล้ว
มันตอนกลางวันเนี่ยก็เริ่มมีลมแล้ว ลมเย็นลงมา ลมเย็นลงมาจากจีน มากระทบกับความร้อนนะทำให้ฝนตก นะมีความรู้
มันความรู้พื้นฐานไม่ใช่เหรอ <laughs> ความรู้พื้นฐานแล้วเนี่ย
เรารู้ไหม
รู้ ไม่อยากให้มันรีบหนาวเลยอะ สักเดือนสองเดือนค่อยหนาวก็ได้มั้งนะ ถ้ามันหนาวตั้งแต่ตอนนี้มันจะหนาวนานมาก
มันยังไม่หนาวหรอกมันจะไปหนาวจัดนู่นน่ะ
ช่วงธันวามกรา
อืม
ปีที่แล้วนี่จำได้เลยไม่อาบน้ำประมาณเกือบอาทิตย์อะ ช่วงมกรานะ
พูดมาไม่อายเลยเนาะ
ก็ต้องมีคนเป็นแบบผมบ้างแหละ
เอาไปเลย3 อัน เอามาตั้ง
สะอาดสะอาดใจไม่สะอาดกาย
6 กล่อง คิดไปเอง คนอยู่ข้างๆก็เหม็น
ไอ้กับหันจมด้วยเหรอ
ต้ม
มีส้มมาหอมหอม เขาไม่ได้ลูบน้ำมันมาเนี่ย ถ้าลูบน้ำมันมามันไม่ติดกัน
อย่าไปตีหลายเลย
ฮะ อ่ะ สลัดไม่พออ่ะ
จิ้มน้อยมันรสชาติเลย
รสผักไง
ไม่มาใกล้เนาะ ผักเนี่ย
นั่งห่างริ้วเลย ไม่กินผักก็กินปูอัดเนี่ย
หลงเยอะ เมื่อวานนนทำน้ำปูหายนะคุณผู้ชม น้ำปูหายเราไปตำส้มโออ่ะ หล่นข้างทางหายไปเลย
ขี่กลับบ้าน นี่คนถือ มัวแต่เล่นคุณผู้ชม เล่นนู่นเล่นนี่ หล่นข้างถนนหายไปเลย มันน่าจะกลิ้งไปอีกฝั่งอะมั้ง
ได้3 อัน
งงอยู่นะ แบบเห็นมันกลิ้งอยู่อะแต่พอลงไปหาเราหาไม่เจอ
ขี่หลอก
ไม่รู้
ขี่บางตา ขี่จะกินน้ำปู
เอาไปแล้วก็
เมื่อคืนผมก็หาตั้งนานไม่เช้าไปหาอีกไม่เจอ
เหมือนกัน ไม่เจอเลย
แถวนั้นผีดุด้วย อิ่มอ่ะ อิ่มพอดีเลย กินแต่ปูอัดละ
อืม ชอบมากเลยอ่ะมันกรอบอ่ะ อยากกินแบบที่ ก็เอามารวมใส่ถ้วยแล้วมีข้าวโพดด้วย นั่นก็อร่อย
แต่เก่งไปหาซื้อ
มาละ กับน้ำสลัด เอาสักหน่อยไหม
บ้าไม่ได้ มันขม
อร่อยจะตายผักของผมอะ เหมือนก็ปิดไว้
โอเคครับผมวันนี้ก็มากินเมนูเพื่อสุขภาพนะครับผมเป็นผักแล้วก็เป็น นั่นแหละครับผมสวัสดีครับ
สบายสบายเบาๆท้องเลยครับไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ